สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้กับเมนูการทำอาหารนะครับรสเด็ดๆของ Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะครับวันนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับว่ามีวัตถุดิบอะไรแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ครับวัตถุดิบในวันนี้นะครับ ก็มีนี่แหละครับ หมูสามชั้นสไลด์นะครับ มีมะเขือนะครับ แล้วก็พริกนะครับพริกไทยสดนะครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพริกแกงของเรานั่นเองนะครับ ไปชมกันครับ หลังจากทำเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ขอเตรียมผักก่อนนะครับ ในเรื่องของมะเขือกับพริกนะครับ ผักมาปั๊บอันนี้คือมะเขือที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือพวกพริกนะครับ แล้วก็พริกไทยสดนะครับ แล้วก็กระชายนะครับ เติมน้ำมันเลยนะครับ กำลังร้อนนะครับ พริกแกงใส่นะครับ ครับผมเติมน้ำปลาหน่อยนะครับ ครับผมจะใส่น้ำตาลไปหน่อยนะครับ เพื่อปรุงรสนะครับ วิธีการของผมนะครับที่จะทำให้ตัวมะเขือเนี่ยครับมันสุกทั่วเร็วขึ้นนะครับผมก็จะปิดฝานะครับเพื่ออบนะครับ หลังจากมะเขือเริ่มสุกนะครับผมก็จะเปิดฝานะครับเห็นไหมครับ มะเขือเริ่มสุกแล้วนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสุกมากก็ได้นะครับก็เอาพอแบบสุกประมาณแบบกรอบๆกรุบๆนะครับมะเขือนะครับ ครับต่อไปนะครับผมก็จะใส่พริกนะครับแล้วก็กระชายแล้วก็ตัวพริกไทยสดนะครับลงไปนะครับ สีสันก็จะดูสวยขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดนะครับก็ใส่พริกแกงเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับหรือว่าใส่พริกเติมเข้าไปอีกก็ได้นะครับพวกพริกสดหรือพริกขี้หนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปก็ใส่ใบกะเพรานะครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนแทบจะท้ายๆแล้วครับใบกะเพรา ครับก็จะเพิ่มให้ตัว ผัดพริกแกงเราครับมีความหอมมากขึ้นนะครับกลิ่นใบกะเพรานะครับ สีสันก็น่าทานนะครับแล้วก็อันนี้ผมทำรสชาติกลางๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่จานแล้วนะครับ ครับทีนี้เราก็ตักใส่จานเลยนะครับ ครับ ผัดพริกแกงเรานะครับอันนี้หมูสามชั้นนะครับ โอ้โหเยี่ยมเลยครับสีสัน จบไปอีกหนึ่งเมนูนะครับวันนี้นะครับสำหรับผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะครับรสชาติดีเลยครับแล้วก็หน้าตาสวยงามนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้น่าทานมากครับ